สบายดี มื้อนี้แม่ครัวสิพาพี่น้องเข้าไปปารีส เข้าไปซื้ออันของอยู่ของใช้ของกินอยู่ตลาดเอเชียเนาะ ตอนไปก็สิแม่นเมียขับเนาะ ขากลับก็สิมอบหน้าที่ให้ผัวขับ <laughs> เปลี่ยนกันพี่น้อง บ่อนข้อยอยู่ก็สิแม่นอันเขตนอกเนาะ หรือว่าชนบท แต่ว่าห่างจากปารีสก็ประมาณอ่ายี่สิบกิโลเนาะ อันนี้เราก็สิเข้าในปารีสแล้วพี่น้อง เราก็ฮอดปารีสฮอดอันเส้นทางปารีสแล้วรถก็เริ่มติดแล้ว ใคแต่ว่ามื้อนี้รถบ่ติดหลายพี่น้อง บางมื้อหั้นรถติดแท้ติดว่าจนคาอยู่รถหั้นสองชั่วโมงพี่น้อง คันรถติดนี่เมื่อยขับรถ เมื่อยขาเมื่อยอัน <laughs> เมื่อยเปลี่ยนเจียหั้นนะพี่น้อง อันนี้เราก็สิฮอดตลาดแล้วพี่น้องฮอดตลาดอ่าเอเชียเนาะ อันนี้เราก็สิลงไปในใต้ดินจอดรถเนาะ ฝรั่งเขาเอิ้น parking จอดรถอ่าบางมื้อคันไปตลาดอันเอเชียก็ติดคือกันพี่น้องได้เลียนแถวเอาติเกเนาะ เพราะว่าเรามีติเกจอดรถจอดรถฟรีหั้นสองชั่วโมง แต่ว่าเราต้องได้เข้าอันซื้อของกินอยู่ตลาดเขาก่อนเนาะ แต่ว่าคันใกล้สองชั่วโมงก็ต้องได้จ่าย อันนี้เราจอดรถแล้วเราก็สิย่างไปตลาดอ่าหมากไม้เนาะ ตลาดหมากไม้ตัวนี้เขาเจ้าจะขายแต่อันส่วนหลายเขาจะขายหมากไม้อันหมากไม้เอเชียพี่น้อง ส่วนหลายเขาก็สิเอามาจากประเทศไทยหรือว่าประเทศอันเอเชียเราหั้นแหละพี่น้อง มีแต่หมากไม้งามๆ อันนี้ก็สิแม่นมันด่างเขาอบเนาะ คือสิแม่นของญี่ปุ่นพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ ร้านนี้เขาเจ้าขายหมากไม้หลายอย่างพี่น้อง ข้อยเคยซื้อบางทีก็แซ่บบางทีก็เอ่อซื้อมาก็มันออกจืดๆนะ มันบ่แซ่บคือบ้านเราเดะ หมากอันนี้ก็กิโลหนึ่งก็สิบสองโอโร หมากอันสตรอเบอรี่มีฮอดหมากอันหมากมงกุฎพี่น้อง แต่ว่าราคามันก็บ่ได้ถูกเดะ กิโลหนึ่งสิบปลายโอโร มีฮอดอันหมากลำไยกิโลหนึ่งอันเท่าใดเจ็ดโอโรปลาย อันนี้ก็สิแม่นหมากเขียบเนาะ กิโลหนึ่งสิบเอ็ดโอโรพี่น้อง หมากม่วงตัวนี้ก็หอมแซ่บคือกัน แต่ว่าข้างในมันจะมีอันเส้นหลายโพดพี่น้อง กินแล้วมันติดแข้ว หมากม่วงใหญ่หมากม่วงน้อยมีหมด หมากอัน อันนี้ก็สิแม่นหมากพร้าวอ่อน ซื้อมาบางทีก็แซ่บบางทีก็มันออกแบบมีกลิ่นแบบเอ่อเน่านะพี่น้องบูดนะหมากฮุ่งสุกก็มี อันนี้ก็สิแม่นหมากอันหมากมังกรกิโลหนึ่งยี่สิบเอ็ดโอโรปลายพี่น้อง มีฮอดหมากเงาะกิโลหนึ่งยี่สิบสองโอโรเด้อันนี้ก็สิแม่นหมากอันหยังเกาะหมากลองกองกิโลหนึ่งยี่สิบสามโอโรปลายพี่น้อง โอ้ย มีฮอดหมากมีเด้กิโลหนึ่งอันหมากมีก็สิบแปดโอโรปลายพี่น้องเด้หมากอันนี้ข้อยก็บ่รู้บ่เคยกินจักเทื่อจักแม่นหมากอิหยังพี่น้องมีฮอดหมากไฟ <laughs> คิดฮอดบ้านเด้ ໝາກໄຟกิโลหนึ่งยี่สิบสอง โอโลปลายพี่น้อง เขาเอามาแต่ไทย อันนี้ก็สิแม่นหมากอันหยังก็ลืมละ หมากตองก็มีพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นราคา หมากตองก็แซ่บ ข้อยซื้อกินมาแล้ว ถั่วเลียนที่เขาเจ้าปอกเปลือกแล้วพี่น้อง กิโลหนึ่งสี่สิบเก้าโอโลปลาย บักแพงๆ ตัวนี้เขาขายเป็นหน่วยกิโลหนึ่งยี่สิบสองโอโลปลาย หน่วยหนึ่งก็อ่าได้ประมาณห้ากิโลก็ร้อยปลายพี่น้อง บ่กล้ากินแพงโพด อันนี้ก็สิแม่นประเภทอันซอสเนาะ อันน้ำปอกน้ำปลากะปอกกะปิหั้นแหละ อันเครื่องปรุงอันเอเชียเฮาหั้นนะพี่น้อง เขาก็มีหมดร้านนี้ มีเกือบครบหมดทุกอย่าง ก็มีฮอดปลาดอกปลาแดกเนาะ เขาเอามาแต่ไทยเด้ ปลาแดกตัวนี้ น้ำจิ้มผักพอกอิหยังก็มีครบพี่น้องร้านนี้เด้ อันนี้ก็สิแม่นยอดกะเดา มีผักอันหัวสิงไค มีอัน โอ้ย มีหลายอย่าง มีครบหมดทุกอย่างพี่น้องอยู่พี้หั้น บ่อึด แต่ว่ามันแพง บางทีซื้อมามันก็บ่แซ่บเด้ หมากหุ่งก็มี หมากหุ่งหั้นกิโลหนึ่งสิบ สิบห้าโอโล เขาเอามาแต่ไทยเด้ มีฮอดอันอิหยังก็ดอกอิหยังก็อัน ดอกแคเด้พี่น้อง มีฮอดอันต้นทุน <laughs> ผักกะเอ่อกระดึลภาษาขมุเฮาบ่ฮู้ภาษาลาวเขาเอิ้นอิหยัง ทูนบ่เดี๋ยวอันนี้ก็สิแม่นหากบัว ข้อยซื้อข้อยสิมาเฮ็ดอันน้ำน้ำอันหากบัว อันนี้ก็สิแม่นมันอิหยังก็ภาษาขมุเฮาเอิ้นอันกวายแครกวายกวายบรีแต่ว่าบ่ฮู้ภาษาลาวเขาเอิ้นอิหยังเนาะ มีหมดมีครบหมดทุกอย่างส่ำสิกิน แต่ว่ามันแพงพี่น้อง โดนๆก็ซื้อกินเทื่อหนึ่งเนาะ มีฮอดมะขามอ่อน หมากพริกไทยอ่อน แล้วก็อันหยังก็ขิง โอ้ย อร่อยรำดร <laughs> เว้าปะเว้าปนภาษาขมุ มีหมดพี่น้องส่ำส่ำสิซื้อกินร้านนี้มีครบพี่น้อง ผักหอกผักห่มอิหยังก็มี แต่ว่ามันแพง อันนี้ข้อยเข้าไปในร้านคนไทยพี่น้อง เขาเอาเขาเจ้าส่วนหลายเขาขายอันเฉพาะอันเครื่องที่เขามาแต่ไทยเนาะ ร้านน้อยๆแต่ว่ามีครบพี่น้อง เป็นอันน้ำพอกน้ำพริกอิหยังเนาะ น้ำตอกน้ำตาล แล้วก็อันอิหยังเอ่อเขาเจ้าขายอันปลาดอกปลาแดกหั้นนะเด้ ซอสอิหยังมีหมดเขาเอามาแต่ไทยเนาะ เด้ปลาแดกอิหยังก็มี แต่ว่าข้อย <coughs> เข้าไปซื้ออันหยังก็ผัวข้อยเพิ่นว่าอยากกินอันลาบขมว่าซั้น ข้อยไปซื้อบี้เด้ บี้ตัวนี้พี่น้อง เพิ่นมักกิน แล้วข้อยก็ไปแวะซื้ออันหนังหมูไปเฮ็ดอันเกียบหมูขายพี่น้อง อันนี้ข้อยก็สิเข้าไปอีกร้านหนึ่งเนาะ ร้านใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นประเภทที่เขาเจ้าแช่แข็งเนาะ มีสลอกสาลีหมากข้าวหลามอิหยังก็มีหมด หมากข้าวหลามแซ่บเด้พี่น้อง อันผัวข้อยเพิ่นมักกิน สาลีอันนี้ก็แซ่บเนาะ คืออันสาลีข้าวเหนียวบ้านเราหั้นนะ เออ มีหมดพี่น้อง ซ้ำสิกิน แต่ว่าตัวนี้อันก็สิแม่นอันเผือก แล้วก็สิแม่นอันหมากหุ่งแช่แข็ง หมากม่วงแช่แข็งพี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่ค่อยซื้อปานใดเนาะ มัน มันบ่แซ่บ อันนี้ก็สิเป็นข้าวนอกข้าวเหนียว ข้าวดำ มีหมด ข้าว ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหลืองอิหยัง <laughs> เนี่ยอันนี้ก็สิแม่นประเภทอ่าของหวานแล้วก็อันของกินเล่นเนาะ มีแหนม มีสำมูสา น้ำวอกน้ำหวานอิหยังเว้าไปหั้นแหละพี่น้อง มีครบหมดทุกอย่าง อันนี้มีฮอดข้าวลอดช่อง แต่ว่าข้อยบ่ซื้อปานใดข้าวลอดช่อง มันมันออกแข็งๆนะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดไว้ดนเนาะ อันนี้ก็สิผงนัวมีเอ่ออันนี้ก็ข้าวปอกข้าวปิหั้นแหละ หมูยอกหมูยอ มีเบิด ตลาดเอเชียเนาะเด้เส้นเฝอสดก็มี อันนี้ก็สิแม่นประเภทหมี่เขาเฮ็ดสดๆนะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นอันหยังก็แหนมหรือว่าจอจืนเนาะ ขนมตัวนี้ขนมโอโลแข็งแข็งพี่น้อง ปานจับอันก้อนหินเพราะว่าเขาใส่ในตู้เย็นมันมันจะออกแข็งๆเนาะ มีฮอดอันเผือกมีฮอดมันดอกมันด่างอะเด้มันอันนี้พี่น้องบ้านเราเขาเอิ้นอิหยังภาษาขมุเขาเอิ้นกวยแคระมันอันมันป่านะพี่บ่รู้ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นมันอิหยังเนาะ อันนี้ก็สิแม่นอันเป็นหมากนอกหมากนาวคารอทเนาะ ตัวนี้ก็อิหยังก็กุ้งแช่แข็งประเภทแช่แข็งนะพี่น้อง กุ้งแช่แข็งแล้วก็อันปลาหมึกแช่แข็ง มีหมดทุกอย่าง อันนี้ก็สิแม่นประเภทติ่มซำเนาะ เพิ่นแช่แข็งแต่ว่าบ่เคยซื้อจักเทื่อพี่น้องมีแต่เฮ็ดกินเองเดะอันนี้เราก็สิไปจ่ายเงินแล้วพี่น้อง ว่าเบิ่งนำกันว่าสิหมดเท่าใดเนาะ ซื้อมายามใดบ่ต่ำหั้นสองร้อยปลายเด้เต็มกระตาแบบนี้ เต็มกระตาก็สิหมดประมาณอ่าสองร้อยพี่น้องเด้สองร้อยปลาย ไปแต่ละเทื่อหั้นบ่ต่ำกายนั้นก็บางทีคันซื้อข้าวเหนียวแฮงสิหมดหลายสิเมื่อแล้วพอดีอันลูกชายเพิ่นว่าหิวข้าวว่าซั้นก็เลยได้ไปซื้ออันข้าวจี่ปาเต้ให้เพิ่นข้าวจี่ปาเต้แต่ว่ามันก็บ่ได้แซ่บคือบ้านเราพี่น้อง ข้างในเขาก็สิขายแบบนี้ขายอันเป็นประเภทอาหารจีนนะพี่น้อง เป็นประเภทคั่วประเภทผัดนั่นแหละ ขายอาหารแบบนี้หลายแรงพี่น้องไผก็เฮ็ดขายเนาะ แล้วแต่โชคไผโชคมันเนาะ คือว่าลูกข้อยได้ข้าวจี่ปาเต้แล้วข้อยก็สิได้เมือแล้วพี่น้อง ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ บ๊ายบาย สำไมเลอะ